สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ฝ้ายด้วยนะคะ ไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ก่อนเข้าต้องซื้อคูปองราคา 50 บาทก่อนนะคะ ว้าว ด้านนอกน่ารักขนาดนี้ ด้านในจะน่ารักขนาดไหน ไปดูข้างในกันเลยดีกว่า โอ้โห ห้องครัวน่ารักมาก กินเปล่า ร้านนี้เป็นร้านบรรยากาศสบายๆ สไตล์นั่งชิลเลยค่ะ แถมมีมุมถ่ายรูปหลายมุมอีกด้วย หน้าเคาน์เตอร์น่ารักมากๆค่ะ ขนมก็น่ากิน สั่งอะไรดีนะ เมนูที่ฝ้ายสั่งค่ะ ครัวซองสตรอเบอรี่ครีม หน้าตาก็บอกแล้วว่าต้องอร่อยแน่ๆเลย และนี่น้ำฮันนี่เลมอนค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาชิมกันหน่อยแล้วรสชาติจะเป็นยังไง สีสันดูน่าทานมากๆเลย เฮ้ ขอใช้มือดีกว่า โหย กรอบมาก ยิ่งมีไส้ด้านในนะคะ อร่อยสุดๆไปเลย หมดแล้วค่ะ อร่อยมาก ให้ใจไปเลย เราไปเดินดูหน้าร้านกันต่อดีกว่าค่ะ ร้าน Thopi Hoola เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 1 ทุ่ม ที่สำคัญค่ะ ร้านนี้มีที่จอดรถให้ด้วยนะคะ ทางร้านก็จะจัดบรรยากาศให้เข้ากับเทศกาลต่างๆด้วยล่ะค่ะ ร้านน่ารักแบบนี้ฝ้ายต้องขอถ่ายรูปคู่กับร้านซะหน่อยแล้ว ค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับฉากน่ารักน่ารักแบบนี้